สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ชาวราศีกุมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้อาจารย์นีน่าทาโร่นะคะ ก็จะมาทำนายดวงชะตาของคุณนะคะ ประจำเดือน มิถุนายน 2567 นะคะ จะเป็นคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินการงานสุขภาพ หรือว่าความรักคนในครอบครัวนะคะ ต้องบอกกันนะคะว่านีน่าในทำนายแบบภาพโดยรวมนะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใคร เพราะฉะนั้นก็โปรดฟังแบบมีสติกันด้วยนะคะสำหรับลัคนาราศีนะคะ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 กุมภาพันธ์นะคะ ไปถึงวันที่ 14 มีนาคมนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาดูได้นะคะ อ่ะโอเค เดี๋ยวนีน่าขอไปดูที่ไพ่ออราเคิลของคุณนะ บอกว่า พรที่คุณขอนะคะกำลังจะชำระล้างจิตใจของคุณให้บริสุทธิ์ และก็กำลังจะเป็นจริงนะคะ ใบนี้นะ อ่ะมาดูที่ราศีกันบ้างนะ จะมีราศีมังกร มีน แล้วก็พฤษภนะคะ 3 ราศีนี้นะคะ จะมีบทบาทเกี่ยวข้องกับชีวิตของคุณ นะคะ ไปดูกันต่อที่ไพ่พระพุทธเจ้านะคะ ใบแรกนะคะบอกว่า ถ้าคุณนะคะ ไม่ว่าใครในที่นี้นะ ช่วงนี้รู้สึกว่าเหนื่อยแล้วก็เบื่อหน่าย กับชีวิตที่มันเกิดขึ้น แล้วรู้สึกว่าไม่อยากจะรับผิดชอบอะไรเลยนะคะ อยากจะอยู่เฉยๆนิ่งๆตอนนี้คือคุณทำไม่ได้ คุณทำไม่ได้นะ <laughs> อะไรประมาณนี้นะคะ ต้องลุกขึ้นมารับผิดชอบนะ แล้วก็จงทำ จงเร่งรีบทำ เพราะสิ่งนั้นคือสิ่งที่สำคัญสำหรับคุณ บอกใครอยู่เนี่ย เพราะช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่คุณจะได้ค้นพบกับตัวเองแล้วแหละนะคะ ว่าคุณต้องการหรือจะทำอะไรกันแน่นะคะ สิ่งที่คุณประเมินสถานการณ์ตอนนี้คุณคิดถูกต้องแล้วแหละว่าคุณจะทำอะไรนะคะอ่ะโอเค นี่รู้สึกว่าเหมือนบอกใครอยู่อะแบบเจาะจงมากเลยนะอ่ะ อันนี้คือราศีกุมนะคะ ที่เรามาดูที่ ไพ่ทาโร่กันบ้างนะคะ สิ่งแรกที่จะดูก็ขอดู สุขภาพคนในครอบครัวหรือตัวคุณกันก่อนเนาะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอดูใบแรกก่อนนะ ความเป็นตัวตนของคุณในช่วงนี้นะคะไพ่ The World นะคะ3ดาบนะ ราศีกุมเนี่ยจะเป็น ธาตุลมถูกไหมธาตุลมเนี่ยอย่างที่น่าบอกเสมอคือพัดผ่านมาแล้วก็ผ่านไปไม่มีวันหวนกลับ ถ้าพูดอะไรออกไปแล้วก็คือมันหวนกลับไม่ได้ มันย้อนกลับไปแก้ไขคำพูดของเราไม่ได้ถูกไหมคะคุณเป็นคนที่รักอิสระมากๆเป็นคนที่แบบว่า ใจเย็นด้วย นะคะมีความใจเย็นและอิสระแล้วก็ไม่ชอบอะไรที่มันดูจำเจอะไรที่มันน่าเบื่ออะไรคือไม่ค่อยชอบอยู่กับที่นะคะไม่ชอบอะไรที่แบบดูแบบล้าสมัยชอบเป็นคนที่ทันสมัยแหละนะคะแล้วก็เป็นคนที่แบบว่า ชอบคิดริเริ่มอะไรใหม่ๆในชีวิตนะคะมีการเริ่มต้น สิ่งใหม่ๆในชีวิตของเราด้วยแล้วก็เป็นคนที่รักสงบมากๆนะคะแล้วก็ ชอบทดลองอะไรใหม่ๆนะคะชอบการเดินทางชอบการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะคะ เดี๋ยวนะ ไพ่ Justice นะคะ บางท่านเนี่ยรู้สึกว่า อยู่ต่างประเทศ บางท่านอยู่ต่างประเทศแล้วก็ มีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางไปต่างประเทศด้วย นะคะหรือว่าบางท่านจะแบบว่า อยู่ไทยนี่แหละเป็นคนไทยเนาะแล้วก็ได้แฟนเป็นชาวต่างประเทศนะคะมีเกณฑ์ในเรื่องของการตกลงกันในเรื่องของการแต่งงานจดทะเบียนสมรสกันเพราะไพ่ที่ขึ้นมาในตอนนี้10ใบบ่งบอกว่า คุณจะได้คนรักเป็นต่างชาตินะคะใครที่โสดหรือว่า มีแฟนแล้วนะคะอาจจะมีข่าวดีในเรื่องของการจดทะเบียนสมรสกันเกิดขึ้นในเดือนนี้นะ เด่นชัดมาก นะคะแล้วก็ใครที่รอคอยเรื่องของการเดินทางไปต่างประเทศมานานแล้วแหละนะคะไม่ได้ไปสักทีพลาดแล้วพลาดอีกนะคะในเดือนนี้นะคะคุณจะมีข่าวดีแล้วก็สมหวังนะคะอาจจะเป็นเรื่องของการไปเที่ยวก็ได้หรืออาจจะหมายถึงการเดินทางไปทำงานก็ได้ นะคะเกณฑ์ต่างประเทศขึ้นนะคะหรือบางท่านอยู่ต่างประเทศอยู่แล้วอย่างที่บอกแต่แรกแต่ว่าวางแผนเอาไว้ว่าจะกลับมาเมืองไทยนะคะมาพักผ่อนก็ได้มาเที่ยวก็ได้หรืออาจจะแบบมาถาวรก็ได้นะคะก็มีเกณฑ์ที่จะได้มานะคะ อ่ะ เดี๋ยวนะเอาเรื่องสุขภาพของคุณก่อนนะคะสุขภาพของคุณในช่วงนี้นะคะสิ่งแรกที่ต้องระวังก็คือริมฝีปากเป็นแผลร้อนในนะคะแล้วก็ระบบหัวใจเช่น เขาเรียกว่าอะไรนะคือเดี๋ยวนะ ที่น่าเห็นก็คือโรคหัวใจโรคทางเดินหายใจปอดหลอดลมอักเสบ กระดูกสันหลังไมเกรนสายตาการนอนไม่ค่อยหลับนะคะแล้วก็ลิ้นเป็นแผลร้อนในขาหัวเข่ามีปัญหานะคะ อันนี้คือสุขภาพทั่วไปถ้าพูดถึงแนวโน้มนะคะแนวโน้มของการที่จะเป็นเนี่ย ให้ระวังอย่างเช่น บางท่านเนี่ย แนวโน้มสุขภาพไม่รู้ว่าเป็นของใครนะ เกี่ยวกับไวรัสตับอักเสบอะให้ระวัง อันนี้คือถือว่าแรงนะถือว่าแรงแค่แนวโน้มเฉยๆนะมันไม่ได้เป็นกันทุกคนนะคะแค่แนวโน้มเท่านั้นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อที่ สุขภาพของคนในบ้านนะคะเช่นคุณพ่อคุณแม่นะคะว่าเป็นยังไงบ้างช่วงนี้ให้ระวังคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองท่านเลยนะสุขภาพไม่ค่อยดีแต่คนที่หนักสุดคือคุณพ่อคุณพ่อมันอาการเป็นลักษณะเหมือนแบบนอนไม่ค่อยหลับอะแล้วก็มีไมเกรนด้วยแล้วก็เจ็บตาด้วยนะคะ ลิ้นเป็นแผลร้อนในในช่วงนี้นะคะแล้วก็ฝ่ามือนิ้วมือของแกมีปัญหาด้วยนะอย่างเช่นนิ้วล็อกอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ตรงบริเวณข้อศอกแขนข้อศอก ลำแขนเนี่ยค่ะ นะคะคุณแม่เนี่ยกระดูกสันหลังนะคะให้ระวังด้วยฝ่ามือมีปัญหานะคะมีการผมร่วงเยอะในช่วงนี้แล้วก็ปวดหัวบ่อยมากนะคะแล้วก็บริเวณจมูกอะค่ะอย่างเช่นเป็นแบบคัดจมูกหรือว่าเป็นไซนัสอะไรพวกนี้ก็ให้ระวังนะคะส่วนลูกๆนะคะถ้าคุณมีลูกอยู่3คนนะคะคนโตเนี่ยดวงค่อนข้างดีมากนะอย่างเช่นอาจจะมีดวงเรื่องของการทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่ามีดวงในเรื่องของการเดินทางไปต่างประเทศอยู่บ่อยๆหรือว่าอาจจะแบบไปเรียนก็ได้หรือทำงานก็ได้นะคะ สุขภาพของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะคะฝ่ามือมีปัญหานะคะขาหัวเข่าแล้วก็ริมฝีปากเป็นแผลร้อนในมีอาการปวดฟันอยู่เรื่อยๆนะคะแล้วก็โรคของกระเพาะลำไส้ส่วนคนที่2นะคะก็ คนนี้เป็นคนเก่งเป็นคนที่มีความมั่นใจตัวเองค่อนข้างสูงนะแต่ว่า ดวง มักมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของชีวิตคู่ <laughs> นะคะ เดี๋ยวนะสุขภาพของเขาช่วงนี้มีการเจ็บไหล่นะคะปวดไหล่แล้วก็คออาจจะเป็นไทรอยด์ก็ได้แล้วก็มีอาการผมร่วงเยอะแล้วก็ริมฝีปากหรือว่าลิ้นเป็นแผลร้อนในนะคะคนที่3นะคะดวงของเขาเนี่ยเป็นดวงข้าราชการนะ ก็ไม่รู้ว่ายังเรียนอยู่หรือเปล่านะคะหรือว่าทำงานแล้วนะคะหรืออาจจะแบบว่าทำงานในองค์กรของข้าราชการก็ได้นะคะคนนี้นะฝ่ามือของเขามีปัญหานะคะคิ้วแตกคิ้วบากนะคะนิ้วเท้ามีปัญหาแล้วก็ผมร่วงเยอะนะคะในช่วงนี้ อาการผมร่วงเนี่ยส่วนใหญ่แล้วอ่ะ อยากให้ระวังโรคภัยไข้เจ็บอะไรเป็นพิเศษไหมเพราะว่าบางคนเนี่ยผมร่วงเป็นกระจุกเลยอย่างเงี้ยนะคะ แนวโน้มอ่ะบางคนอ่ะ เป็นเกี่ยวกับเรื่องของมะเร็งอะไรสักอย่างหนึ่ง ในตับในไตอะไรประมาณนี้ในตับอะไรเงี้ยนะคะก็ แค่แนวโน้มนะ ทีต่อไปเป็นสุขภาพของคนรักของคุณบ้างไม่ว่าคนนี้จะเป็นสามีหรือภรรยาของคุณก็ตามนะคะสุขภาพของเขาในช่วงนี้นะคะระวังอะไรเป็นพิเศษนะอย่างเช่นอาจจะมีอาการเจ็บไหล่หัวไหล่นะคะแล้วก็ นิ้วเท้านะคะมีปัญหาหัวเข่ามีปัญหานะคะแล้วก็ มีการหูอื้อด้วย นะคะหูอื้อไม่ค่อยได้ยินอะไรประมาณนี้นะคะหูแว่วหูดับอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือว่าน้ำในหูไม่เท่ากันก็ได้นะคะทำให้เกิดอาการวิงเวียนก็ได้นะคะ หน้าที่การงานของเขาก็ช่วงนี้ดูเป็นยังไงบ้าง หน้าที่การงานของสามีหรือภรรยาของคุณหน้าที่การงานดีอยู่นะคะแต่ว่ามีปัญหาอึดอัดใจอาจจะเป็นปัญหาที่ทะเลาะกันกับคนในกลุ่มในที่ทำงานมีปัญหาเรื่องของการทะเลาะกันเกิดขึ้นอยู่นะคะแต่ก็จะ ลักษณะแบบว่าเหมือนจะไกล่เกลี่ยหรือคุยกันได้นะคะอันนี้คือสุขภาพของคนในครอบครัวเนาะทีนี้มาดูกันต่อในเรื่องของ การเงินการงานกันบ้างนะ การเงินของคุณในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ มันเหมือนฟ้าหลังฝนและตัวของคุณนะคะ ชาวราศีกุม การเงินในช่วงนี้นะคะ จากที่เคยมีปัญหาอึดอัดใจอะไรมาก่อนนะ แล้วก็เป็นปัญหาที่แบบว่ามืดแปดด้านพยายามหาทางออกแล้วแหละนะคะ พอมาในเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณรู้สึกว่าการเงินมันดีขึ้นนะคะ มีความรู้สึกเหมือนแบบสบายใจมากขึ้น แม้ว่าเงินอาจจะเข้าน้อยหน่อยก็ตามนะคะ รายได้อาจจะมีน้อยอยู่ แต่สุดท้ายคุณก็จะมีเก็บนะคะ มีเก็บด้วยความที่คุณอาจจะเป็นคนที่ ประหยัด นะคะ แล้วก็ชั่งน้ำหนักในเรื่องของการใช้เงินนะคะ ไตร่ตรองนะว่าเฮ้ย อันนี้ควรใช้จ่ายไหม หรือว่า เรา เบรกไว้ก่อนกับค่าใช้จ่ายตัวนี้ยังไม่สมควรที่จะลงทุนนู่นนี่นั่น คุณจะเป็นคนที่ไตร่ตรองอย่างรอบคอบว่าสมควรหรือเปล่า มันก็ทำให้คุณมีเงินเหลือเก็บมากขึ้นกว่าเดิมนะคะถ้าถามถึงว่าบริวารรอบข้างนะ มีใครเอาปัญหาเรื่องเงินมาให้ไหม มันมีคนนึงที่เขาขัดแย้งกับคุณอยู่ ด้วยความที่เขาเป็นคนที่มีไอเดียด้วยแหละนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นเพื่อนของคุณก็ได้นะ นะคะ เป็นคนที่สนิทกับคุณก็ได้นะ คนนี้เอาปัญหามาให้แน่นอนนะคะ คนคนนั้นเนี่ยอาจจะเป็นผู้หญิงนะคะ เป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างมีอายุเอาปัญหามาให้นะ เรื่องของการเงิน เดี๋ยวนะ มันจะหมดไปกับอะไรอีกไหม นอกจาก คนคนนี้นะคะ หมดไปที่ตัวคุณด้วยหรือเปล่า ถ้าจะหมดไปกับตัวคุณนะ อย่างเช่น จะหมดกับเรื่องของการเดินทาง การท่องเที่ยว การผจญภัย หรือว่าหมดกับการที่คุณเอาเงินไปลงทุน ทำธุรกิจซะมากกว่า แต่นั้นน่ะ มันก็ไม่ใช่ว่าจะหมดซะทีเดียว เพราะว่าตัวที่คุณไปลงทุนมันก็จะต่อยอดกับคุณถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย นีน่ามองว่าถ้ามันจะหมดไปก็หมดที่การเดินทาง การเที่ยว การผจญภัยนะคะ โอเค การเงินไปแล้ว ทีนี้มาดูที่การงานกันบ้างนะคะ การงานนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวนะ มองเห็นมดตัวหนึ่งแล้วมันเป็นมดแดงตัวเล็กๆเนี่ยมันวิ่งขึ้นมา การงานของคุณในช่วงนี้นะคะ ดูเหมือนคุณจะมีไอเดียเกิดขึ้นนะว่าจะทำอะไรต่อไป มีโปรเจกต์ในความคิดในสมองของคุณเยอะมาก อันนั้นก็อยากทำ อันนี้ก็อยากทำ ค่อยๆลงมือทำทีละอย่างทีละอย่าง แต่สุดท้ายคุณก็จะหยิบสิ่งที่มันสำคัญ ที่มันเป็นโปรเจกต์สำคัญสำคัญ หรือว่าเป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆค่ะ เอาออกมาทำนะคะ แล้วก็ทำออกมาดีด้วยเช่นกัน หรือว่าบางท่านนะคะ อาจจะเป็นลักษณะเหมือนกับว่ามีเจ้านายนะคะ เอ็นดูเมตตา แล้วก็มองเห็นศักยภาพของคุณนะคะ เขาจะมอบหมายงานที่สำคัญในโปรเจกต์ของเขาให้กับคุณทำในเดือนนี้ คุณจะทำออกมาดีมาก แต่ถ้าถามถึงว่ามันจะมี ลูกน้องมีบริวารคอยช่วยเหลือ support ไหมนะคะ มี คุณจะได้ลูกน้องแล้วก็บริวารดีในรอบนี้มาคอยช่วยเหลือ support คุณผลักดันให้กับคุณน่ะทำให้งานของคุณมันก้าวต่อไปนะคะก้าวหน้าด้วยเช่นกันนะคะบางท่านเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการที่แบบว่าได้ไปคุยกันกับต่างจังหวัดหรือว่าได้ไปคุยกับใครสักคนหนึ่งที่ต่างประเทศแล้วก็ประสบความสำเร็จเรื่องของการทำงานด้วย นะคะอ่ะอันนี้คือเรื่องงาน นะคะเป็นเรื่องของความรักกันบ้างนะคะความรักก็เอาคนโสดกับคนมีคู่แล้วกันนะคะคนโสดนะ เดือนนี้คุณจะเป็นยังไงบ้างคนโสด ได้พบเจอคนที่ถูกใจหรือยังเจอคนที่ถูกใจแล้วแหละแล้วก็มีการคุยกันอยู่แต่ประเด็นก็คือคนที่คุณคุยด้วย เขาเนี่ย ดูเหมือนเขาจะ เป็นคนที่เคยผิดพลาดในเรื่องของความรักมาแล้วแล้วก็มีความกลัว มีความกล้ากลัวๆในเรื่องของความรัก จะรักก็ไม่จะรักก็ เขาเรียกว่านะ จะรักก็ไม่รักจะเอายังไงดีก็ไม่รู้คุณน่ะพร้อมเสมอนะกับการที่จะ คบกับคนคนนี้แต่คนคนนี้เขายังไม่มีความมั่นใจเลยว่าเขาจะคบคุณได้หรือเปล่านะคะมีความลังเลเพราะว่าบางทีชีวิตรักของเขาอาจจะแบบเคยไม่สมหวังมาก่อนก็ได้ นะคะเขาน่ะมีความพร้อมไหมเขาก็รอนะ สิ่งที่เขารอก็คือรอความสำเร็จในชีวิตของเขาให้มันมั่นคงก่อน ถ้าเมื่อที่เขารู้สึกว่าเขามั่นคงแล้วก็ปลอดภัยในชีวิตของเขาเช่นเรื่องของการเงินหรือการงานเขาก็อาจจะเอ่ยปากหรือพูดอะไรสักอย่างกับคุณว่าพร้อมที่จะคบกันแบบจริงจัง นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้เขาอาจจะดูมีปัญหาอยู่นะคะหรืออาจจะไปโฟกัสเรื่องของหน้าที่การงานของเขาอยู่นะคะส่วนคุณเองนะนีน่ามองว่า คุณดูสบายๆ นะคะแล้วก็ดูมีความสุขที่จะแบบคุยกับคนคนนี้นะคะใช้ชีวิตแบบ มี ก็ได้ไม่มีก็ได้ไม่เป็นไรก็คือเหมือนคุณโฟกัสก็คือแบบตอนนี้คุณน่าจะโฟกัสทั้งเรื่องเงินแล้วก็เรื่องงาน ในเรื่องของความรักคุณก็แบบดูสบายๆไม่ได้กดดันไม่ได้ไปอะไรเขาซะมากนะคะแบบไม่ได้กดดันให้เขาเครียดน่ะเขาก็เลยดูแบบ เหมือนสบายใจอะที่จะคบคุณได้เหมือนกันนะคะไปกันได้แบบเรื่อยๆนั่นแหละนะคะ อ่ะ คนมีคู่กันบ้างนะคะคนมีคู่นะ คนมีคู่อ่ะขอดูซิว่าความรักของคุณในช่วงนี้นะคะเป็นยังไงบ้าง สิ่งแรกนะคะก็ เหมือนกับว่า ต่างฝ่ายต่างก็โฟกัสแต่เรื่องงานเนาะ เหมือน กุมบางท่านอะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางไกลอย่างเช่นเดินทางไปเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานอยู่ตอนเนี้ยจะไม่ค่อยได้อยู่บ้านส่วนเขาเองน่ะก็รับผิดชอบในเรื่องของหน้าที่การงานดูแลบ้านดูแลคนในครอบครัวแต่เขาจะดูเป็นคนที่ใจร้อนนิดนึงนะเขาเป็นคนที่มีเป้าหมายชัดเจนนะคะแล้วก็ขมักเขม้นกับการทำงานมากๆหักโหมกับการทำงานมากในช่วงนี้ จริงจังกับการทำงานมากจนเกินไปอะตอนนี้นะคะคุณกับเขาอาจจะต้องหาเวลาไปพักผ่อนด้วยกันอย่างเช่นไปเที่ยวไปผจญภัยด้วยกันนะคะ เดินทางนะคะไปไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะคะ บางท่านเนี่ย อาจจะมีแผนเรื่องของการเดินทางไปต่างประเทศนะ บางคนอาจจะคุยกันว่าอยากจะไปเที่ยวเมืองจีนก็ได้นะไปกำแพงเมืองจีนเลยประมาณเนี้ยเหมือนจะต้องไปอะไรประมาณเนี้ยนะคะไปขอพรหรือไปมูแถวฮ่องกงก็ได้จีนก็ได้ นะคะ มีแผนแล้วก็ถ้าไม่ใช่ต่างประเทศก็จะเป็นในเมืองไทยนี่แหละแต่ว่าเป็นลักษณะเหมือนการไปไหว้เทพจีนด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะ นะคะ คือก็ยังดูโอเคไหมก็ นี่น่ารู้สึกว่าแบบคู่ของคุณก็ยังดูโอเคยังรักกันดีนะคะหวานชื่นนะคะ แม้ว่า คุณจะรู้สึกว่าคุณระแวงคู่ของคุณก็ตามว่าเอ๊ะแบบแอบมีใครอยู่ไหมการแอบมีใครเนี่ยคือมันอาจจะมีบ้างแวบๆเข้ามาในชีวิตของเขานะคะ แต่คุณก็ยังดูแบบ ยังดูโอเคอะกับการใช้ชีวิตกับคนคนนี้อยู่นะคะกับคู่รักของคุณอยู่นะคะก็ไม่เป็นไรเนาะอ่ะทีนี้ ก็ประมาณนี้นะคะความรักนะคะนีน่าก็เป็นกำลังใจให้นีน่าลืมบอกว่าเลขสำคัญของคุณนะคะในเดือนนี้นะก็จะเป็นเลขอะไรบ้างนะคะชาวราศีกุมนีน่าลืมบอก เลข42นะคะเลข11นะคะเลข26นะคะหรือว่าจะเป็นเลข49นะคะอ่ะอันนี้คือเลขที่ เป็นเลขมงคลของคุณนะคะในเดือนนี้นะ อ่ะที่นีน่าก็ให้กำลังใจพวกคุณละกันนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือการรักษาศีลห้าให้ครบนะคะ แล้วก็มีสตินะคะใช้ชีวิตแบบไม่ประมาทนะคะแล้วก็ สุจริตในหน้าที่ของตนนะคะเจอกันใหม่นะคะในพีหน้าขอให้ทุกคนโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ